โอ้ยได้สีแดง เอ้าใครมาชนกู
ไอ้ต้าใครชนมึงอ่ะ เมื่อกี้กูขับผ่านมีคนชนมึงปะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงหรือเปล่า
มึงอยู่ไหนอะ
เหี้ยนี่กลับกอกจัดไอ้สัตว์
ไม่ <laughs> ไม่
เออ
มึงอยู่ตรงไหน
อยู่หน้าลานรถเนี่ยหน้าลานรถ
ได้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 เดี๋ยวกูวิ่งไป
นี่ไงวิ่งมาเนี่ยกูว่าแล้ว
ไม่ใช่กูวิ่งมาจากตลาดกลางเลยนะเว้ย
เหี้ยเนี่ยวิ่งมาแล้วเนี่ยเนี่ย กูจำได้เลยไอ้หัวแรปเตอร์คนนี้นี่
อะไรวะ
HENZEL อะไรมึงวะ
มัน
ตอนนี้เรามีเว็บสุ่มรหัสเกมมาแนะนำนะครับผมแล้วก็สุ่ม skin ปืนมาแนะนำครับสำหรับใครที่งบน้อยนะฮะใครที่แบบ ที่เราไม่มีตังค์ห้าร้อยหกร้อยถึงขนาดนั้นว่ะเราก็มาสุ่ม skin พวกนี้ได้นะครับผมจะเป็น skin Valorant นะฮะมีราคาแปดสิบบาทก็จะได้ สามสิบถึงหนึ่งร้อย skin เลยนะฮะผม โอเคเราไปดูสินค้าของเขากันดีกว่านะครับผมสินค้าเกมก็จะมีสุ่มรหัส Valorant นะฮะก็จะมีรหัสที่เหมือนกับเขาแบบ มี skin อยู่แล้วอะเออมี skin อยู่แล้วอะในนั้นอะ มีสิบบาทถึงสองร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับผมไอราคาสองร้อยห้าสิบบาทนี่ก็จะได้ skin แบบ นั่น rare นะเออ rare อยู่ นะครับผมแล้วก็สินค้าโซเชียลก็จะมีขาย Facebook ไอ จี TikTok YouTube Premium อะไรประมาณนี้ครับผมอ่าแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ขาย สุ่มเกมอย่างเดียวนะ แล้วก็มีเติมเกมครับผมเติมเกมก็ตามนี้เลยนะฮะมีเติม Valorant ด้วยนะครับผมส่วนวิธีการใช้งานสำหรับใครที่ ไม่ใช้งานไม่เป็นนะฮะเราสามารถกดคลิกตรงนี้ฮะเข้าไปดูการใช้งานของ เว็บนี้ได้เลยเขาก็จะบอก อยู่นะครับผม โอเค ส่วน Discord เขา Discord เขาก็ มีนะสำหรับใครที่มีปัญหาหรือว่าอะไรสามารถไปคุย Discord ในนี้ได้นะทักแอดมินไปได้เลยนะครับผม
เชี่ย หวย เลือนจัดอุ้ยเหี้ยโคตรเท่อะ
ไอ้หลุยใครทำมึงวะ
รักว่ะ
กูขับมารับแล้วน้อง
ไอ้เหี้ยเลือนไอ้เลือนที่ไหนไม่รู้ว่ะพี่
มาละ น้องเร็วขึ้นมา
น้อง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 
อันนี้ใครอ่ะไอ้น้องเราปะเนี่ย
กู
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
ผมเอง
เอาไอ้เหี้ยกูนึกว่าทำไมมันพูดในนั้นขึ้นมาน้อง
ไอ้ของ
อันนี้คนปะวะ
คนคนคนเอ้ย
อ่า
ครับคุณผู้
แต่เราไป
โทษดิขอโทษ
หญิงขอโทษครับ
ขอโทษนะมองไม่เห็นนะ
ขอโทษครับมอง
ขอโทษครับขอโทษ
ครับขอโทษ
มองไม่เห็นครับ
ครับ
ครับ
เอาเอารถเอา
อะไรนะ
ไม่ไม่ชนรถครับชนรถชนรถชนรถฮัลโหลชนรถ
เจมมึงเป็นอะไรเนี่ย ผมยิงอ๋อมันมันตีไม่ได้อ่ะดูดิ เอาน้อง
รถมาขึ้นรถมาขึ้นรถ
น้องตีพี่ทำไมอ่ะ
โอ้ยเหี้ยอ้าวคุยกูตายเลยเหี้ย <laughs> ปุ้งเลย
มันชุบไม่ได้เจมส์กูไม่มีที่ชุบ
อ่ะกูชุบเองกูชุบเอง
ดีเอ็กอะ
กาชุบไอ้โง่มึงเห็นไหมเนี่ย เอางี้ผู้หญิงขึ้นมาอ่ะมึงปล่อย
เอางี้มาเดี๋ยวผมไปเอาไอ้โอมนะไป
นี่
ไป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 
ไปไปเฮ้ยพวกมึงเป็นอะไรกันน่ะ
ไอ้เหี้ยมึงก็ทิ้งเขาทำเหี้ยอะไรล่ะ
มึงจะลงเร็วมึงจะลงเร็วขนาดนั้นทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ลงไป
หลายรอบแล้วเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยน้อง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 
ย น้องน้อง
น้องครับน้องน้อง
น้อง
เฮียมันอยู่สีแดงด้วยพี่อยู่สีแดง
เอาดิ
น้องสวัสดีครับอันนี้รถรถได้มาจากไหนอ่ะแล้วแล้วแล้วน้องจะแอคทำเพื่ออะไรอ่ะพี่งง
วอมแน่ น้อง
แอคทำเฮียอะไรวะ
เฮ้ยมึงไม่ฟังกูวะ
เอาแม่งเลย
เอากับกูดิ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่เรียกพวกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ควายเออสัตว์มึงอะไรมึงเลยมึงเหี้ยไอ้เหี้ยเออมึงกู
นี่ไง มาดิมึง นี่ไง
ว่ากันว่ากันน้องว่ากันว่ากันว่ากัน
ไม่มี
ว่ากันรักรักเพื่อนเสมอ
ไม่มีทำศพมึงไม่รู้หรอน้องเฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้หลุยมันเอาไอ้หลุยไอ้ต้ามึงมึงมีอาวุธปะเนี่ย
เออปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันเลยปล่อยมันซึมไป
โอ้ย
เออเออ
เร็วเร็วพี่เร็วเร็วเร็วเอาแม่งดีแม่งดี ไอ้เหี้ยเสียงแม่งโคตรเด็กกระโปงไอ้สัตว์แม่งบอกไอ้เหี้ยแม่งล้นพี่
เฮ้ยไอ้ไอ้เจมเอาเลยกูดิเอาเลยกู
อาสามสอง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 กันนุกันนุกันนุ
เอาเลยกู อาดับสี่กู
อ้าวใช่เหรออาสามสอง
อะไร
เออ
เออว่ะอาสามสี่ขอโทษไม่เสีย
อ๋อมึงอุ้มเหรอมึงอุ้มเหรอมึงโดนนะกูบอกก่อน กูให้มึงคิดดีๆกูให้มึงคิดดีๆ
มึงลงมาดิมึงลงมาดิ มึงลงมาดิเฮียแกงเฮียอะไรวิ่งดิกูเฮียแกงพี่เฮียอะไรวิ่งดิแรปเตอร์ เฮียขับรถอย่างโง่มึงขับรถเฮียอะไรมึง
เอ้ยมึงขับรถเป็นไหมเนี่ยน้องเดี๋ยวไอ้กูสอนไหม
มึงขับรถเฮียอะไรมึงมึงขับรถเฮียอะไรมึงลงมาดิมึงลงมาดิมึงลงมาดิเฮีย ไอ้ตั๊กเนี่ยเนี่ยกูจะตายเพราะเพื่อนกูเนี่ย
มึงปล่อยกูดิเฮียเลื้อน เฮียงอกไอ้สัตว์
อุ้ยโดนเองอะไร
เอ้ยปล่อยขยะไอ้เหี้ย
เย้เสียงหล่อจังวะน้องใช่ไหมรุ่น
ไม่ปล่อยขยะ
ซอยซอยซอยตาย
หือเหี้ย
โอ้ย
อุ้มอุ้มแม่งอุ้มแม่ง
แก๊งอะไรเนี่ยดี
พวกกูเลย
เอส อะไรเนี่ย ดี เอส เด็กสัตว์
กูมาแล้ว
อุ้ยกูดาวสามนาทีมึงเจอกูแค่นั้นเนี่ย ถ้ามึงแอคอีกรอบกูเอามึงแน่
ไอ้เหี้ยแต่แต่แต่ตัวเองตายนะไอ้สัสแต่
จำคำกูไว้
เออมึงได้บินออกประเทศแล้ว
ตัวเอง
ตรงแบบมึงเนี่ยคนชอบเต็มเลยตรงแบบหัวงอกเนี่ยเหี้ย
<laughs> ส่ง
คำคุยอะไรคำคุยอะไรเยี่ยม่วง
เลย
ของกู
กูต่อย
คุยมึงชวนมันคุยนิ่งๆ
กูกูชวนมันคุยได้ไงแล้วกูเกิดแล้วไอ้สัตว์ต้ากูจะตายแล้วเนี่ย
ไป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 
คุยอะไรยี่แก่
โอ้ยโอ้ย
ว้ายว้าย
โอ้ย ลิกาบูสู
อ่า บ่นเยอะ
คุณจะกูสอนไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนตูตีหัวเหี้ยอย่างเสี่ยวอ่ะโดนกูตีหัวอย่างเสี่ยว
อ้าวดับหนึ่งดับหนึ่ง
ไงอ่ะได้กูทำยังไงกูตาย
เอ้ยเอ้ยพี่พี่ผมขอโทษพี่พี่ผมไม่เล่นแล้วพี่
อย่าไปอ่อน
เออไม่เล่นแล้วพี่ พี่ผมไม่เล่นแล้วพี่
ตายไปแล้วน่ะ
ผมผมไม่เล่นแล้วพี่เป็นไร เออผมขอโทษพี่ผมจะไปทำผมจะไปฟาร์มแล้วพี่
มึงหายแน่เซวิเบตมึงอะกลัวมึงหายแน่สัตว์
เออพี่ผมไปแล้วพี่
กลัวมึงหายแน่เซวิเบตมึงอะ
พี่พอพี่พี่พอ
โดนแน่เฮีย
ผมให้แสนหนึ่งพี่พอพี่
ไม่เอาอะไม่เอาอะสัตว์
พอพอพอพี่ไป
เสร็จตังกูเสร็จตังกูเสร็จตังกู
ไปแล้วพี่สามแสนพี่สามแสน สามแสนพี่ทั้งตัวมีแค่นี้พี่มึงจะอะไรกับกูเนี่ย
ตายเหรอ
กูตายไอ้เหี้ย
ร้องขอชีวิตกูไอ้เหี้ยร้องขอชีวิตกู กูขำว่ะไอ้เหี้ย
ขำว่าไอ้เหี้ยแม่มึงอะ
เหี้ยอะไรมัน
ไอ้เหี้ยโรนมันไม่มาชุบกูวะ
มันก็มันก็น่าจะแค้นแหละ
โรน หนึ่งใช่ไหม แล้ว เราไปเลื้อนอย่างเงี้ยเราก็จุดจบมันจะโดนอย่างงี้แหละไม่ต้องห่วง เฮ้ย
นอนเอียงของ
คนดูแม่งสี่สิบคนแม่งไม่มีใครคุยกับกูสักโต รอกูรู้บ้านโอซีมึงเดี๋ยวกูตบไอ้เหี้ย คนมาแล้วดีครับสวัสดีครับน้องชาย เองเป็นคนแรกในรอบชั่วโมงเลยนะเนี่ย
ทำไมคนทำไมคนอย่างกูต้องมานอนแบบสี่นาทีด้วยวะไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ เออไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมีปืนเท่านั้นแหละไอ้สัตว์
มึงเงียบก่อน
กูกลัวตากูกลัว
อามาแฮมาวิทอานาโมซานะคัมโมอานาโซนิซามันโช
เจชามาชาโช อามาเชโนซามโมชาโมชาทอซามโพเชกาเฟ
อานาโซนิซามันโช อานาโมนิซามันโช
ซาเชฮาวาชอยาโปชาโน
อานาโซเมโชเมโช อานาโซริโซริโซ
อาโชและโพเชตอ
อามาโซมิโซริโซอามาโซนิโซริโซ
อาโชเดจอเดจออาบาเอ วาเวหามึงข้างหลังเลเวลมันเดินไปหามึงแล้วไม่เห็นเนาะ
ไหนเอามันมาหากู
ตาเอาอย่างงี้ตาเอาอย่างงี้กูรู้ละ
กูจะแอบ
กลัว
ไปเป่ากบ
กลัว กลัว
เฮ้ยมันเล็งเราอยู่มันเล็งเราอยู่เจมส์
เฮ้ยไปก่อนอ่ะไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว กูสู้มึงไม่ได้นะมึงก็ต้องใช้วิธีนี้แหละกูสู้พวกมึงไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ
มันมองอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ฮัลโหลน้องน้องน้อง
น้องน้องไปกับพี่ไหมน้อง
น้อง
น้องขึ้นมา
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
น้องขึ้นมาน้อง
ชื่ออะไร
เออมันไม่พูดเลยเนาะไอเนี่ย
ชื่ออะไรชื่ออะไร อ่ะเอาดิเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเอาเร็วเร็วเร็วเอามันเอามัน
เอออ่ะ มึงไม่พูดเหรอ
ไปไปไปอุ้มอุ้ม
ไม่ได้กูชุบมึงแล้วกัน หนี เอ๊ะมึงปลดล็อกที่มึงจะล็อกหาแม่มึงเหรอ
หมดแล้ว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  ช่วยอะไรอ่ะ
If I have money
ถามคนเลยเฮ้ย
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นได้ไงอ่ะ
ไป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 
เจลดีดิ โง่ไอ้เหี้ยตายไปดิ
โง่จัดไอ้ควายเฮียปัญญาอ่อน
ไอ้สัตว์
ได้เวลาพวกกูละมึงรู้ไหม
กระจอกไอ้เหี้ยมึงจะทำเสียงแอคหาเหี้ยอะไร
มึงรู้ไหมว่าคนอย่างกูนอนมาแปดนาทีมันเหนื่อยขนาดไหน มึงได้เวลาที่มึงต้องนอนบ้างแล้วสัตว์
เออมึง
มันมีคันหนึ่งอ่ะ
ไม่มีใครรักพี่เอ้าถูกต้อง
กู อุ้ย อ้าว
มึงชนกู
ไอ้เหี้ยนี่สองตัวบาทนี่ว่ะไอ้เหี้ยสองตัวบาท
มึงชนกู มึงชนกู
ไอ้ท่า
มึงชนกูมึงลงตัวมันแน
ขออนุญาตชน
่ ชุบน้อง กูเองเจม ถ้ามันชุบเดี๋ยวกูเองออก
โง่ไอ้เหี้ยแทงเพื่อนตัวเองโง่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ว่าโดนด่าอีกว่าโดนด่าอีกนั่นน่ะนั่น โดนแล้วมึงนั่น
โง่ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
โอ้โห
เด็กมันร้องเลยเสียงมัน
ผมไม่ใช่แอดมิน
อ้าวเขาเป็นใครอ่ะ
อ้าวแล้วมึงมายืนทำเหี้ยอะไรตรงเนี้ย
เฮ้ยมึงมึงจะทำเสียงตึงทำเพี้ยอะไรสภา
เลื้อน
มึงจะมันจะมาจะมามัน
ไม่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 
จะ ฮัมจะมาฮัมจะมาฮัม
เออ
ไอ อะไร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 มึงเป็นอะไร
อืม พี่มึงเก็บสองอะไรกูเก็บเพื่อนกูเองจบไหมน้อง
อยู่เลยเด็กเด็กเฮี้ย ตัวมึงยังตายสี่รอบสี่ห้ารอบมึงยังโง่อยู่เลย เฮี้ย เด็กเฮี้ยเด็กเฮี้ย เด็กเฮี้ย ขับรถยังชนขับรถยังโง่โดนเพื่อนกูอีโมอยู่เลยมึงไปไหนกำลังอัดอารมณ์ร้อนนะ If I have wow this ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับเธอแต่นั้นไม่ได้มีกับดีกับเธอและนอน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 ใจเธอ
เออ อารมณ์ ไอ้นี่มันโชว์เลยโชว์เลยขออานานามานา โมโซ
ใครมัน
อานาเซ
If I have
แพ่นอะไรอะพี่
นามโนคัมโม
wow this ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับ
อานาเซนโมเคโม
ใครเขาสวดมนต์นะ
เธอ โอ้ยพี่ผม
สอง
เอา
ร้องเพลงครับพี่
ตัวนี่ไง
สาวมาสาวมา
หรอ
เฮีย
อะไรแล้วมาแทงทำไมใน safe zone รู้ปะเนี่ย
เอาอันเนี้ย ขอโทษทีขอโทษที
รู้ตัว รู้ตัวรู้ตัวว่าเลือนก็ไม่ต้องทำตัวเลือนให้มันสมชื่อ
โอ้
โอ้โ
ได้ปะ
ยขอโทษทีพี่ขอโทษทีพี่
หเอาแล้ว
ก็ไม่ต้องทำตัวให้มันสมชื่อก็ได้ปะ
อืม
ไม่ไม่ผมอันนี้อันนี้ด่าผมหรือเปล่านี่
อืม
ไอ้ก็โอ้โหยังไม่รู้ตัวอีกเหรอพูดขนาดนี้แล้ว
กูไม่เคยอ้อมค้อมนะกูไม่เคยอ้อม
โอ้โห ใครมีปัญหากูหัวม่วงรับจบพวกมึงเอาไหม
ผมบอกจบแม
ต้องไวอ่ะพี่กูอ่ะ
่นี่ อะไรย่าอะไรอะไร
ไม่ไอ้หัวม่วงเพื่อนรักกู
แต่
แล้วสภาพมึงมีคนเอาด้วยเหรอถามแค่นี้
โอ้ ยแรงไป
จริงว่าพูดเล่นหรอกพี่
พี่พูดอะไรเกรงใจทูบ็อกผมด้วย
เออกูอยากรู้จริง
ไอ้เหี้ยปลาทูอีก
ไอ้หัวม่วงมึงเพื่อนกูจริงปะเนี่ยมึงเพื่อนกูไม่ใช่หรอ
น่ารักหรือน่าเหี่ยววะเนี่ยเหี้ย
โอ้ย
โอ้โห
เหี่ยวเลยอ่ะ
พี่พี่จะพูดอะไรกับผมดูเม้นว่าคนดูเม้นว่าอีแก่นี่เป็นใครเนี่ยมันเม้นอย่างเงี้ยให้
เด็ก นะครับ
เอา
ผมถามมันยังไง
โอ้ย
อุ้ย
โอ้โหจริงเหรอ
ดีอะพี่
ได้แรง
นี่
จะพี่ไม่ลองคบกับผมดูหรอเผื่อจะเผื่อจะมีสีสัน
กูไม่เอาอ่ะแบบนี้กูไม่เอาอ่ะ
เนี่ยตายไปควายโง่จัดแก่อีโง่
เหยียบมากกว่า
โอ้ย การที่เราแบบไปหาเซิร์ฟแบบเล็กๆเซิร์ฟที่มันไม่มี name หรือเซิร์ฟอะไรก็ได้อะแล้วเรามาเลื้อนอะไรเงี้ย มันไม่สมควรนะครับคุณดูถึงเราจะแบบ อย่างนี้อย่างง้นอย่างงั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> รู้อยู่นะครับทุกคนก็ โอเคครับไปเซิร์ฟต่อไปเดี๋ยวเราไปเลื้อนกันต่อ